ชาวบ้านสุดทนโรงงานรับซื้อน้ำนมดิบปล่อยน้ำเสียลงคลองสาธารณะค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายเกียรติศักดิ์นุชนง นายกเทศมนตรีตำบลกม ห้า ได้นำทีมเจ้าหน้าที่จากศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมือง สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานรับซื้อน้ำนมดิบของนายรัฐหมื่นสุข ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ เจ็ด ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังพบการร้องเรียนจากชาวบ้านผ่านศูนย์ดำรงธรรมและช่องทางต่างๆ ถึงกรณีการปล่อยน้ำเสียสู่ลงคลองสาธารณะ ที่ชาวบ้านตำบลอ่าวน้อยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งจากการตรวจสอบโรงงานดังกล่าว ได้ขออนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเล่มที่ ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยสิบสาม สิ้นสุดวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ และเล่มที่ ศูนย์หนึ่ง เลขที่ สองหกทับสองพันห้าร้อยสิบสาม หมวดที่ หนึ่ง กิจการที่เกี่ยวกับสัตว์ประเภท สอง การเลี้ยงสัตว์เพื่อรีดเอาน้ำนม ออกให้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม สิ้นสุดวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยเทศบาลตำบลกม ห้า ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าด้านหน้าโรงงาน เปิดเป็นโรงงานรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในพื้นที่ตำบลอ่าวน้อยและใกล้เคียง ด้านข้างโรงงานรับซื้อน้ำนมดิบ เปิดเป็นโกดังจำหน่ายอาหารสัตว์แปรรูปหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีโรงเรือนเลี้ยงโคนมและลูกโคนมจำนวนมาก ส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลาจากมูลสัตว์ที่สะสม ซึ่งจากการสอบถามนายรัฐหมื่นสุข เจ้าของโรงงานรับซื้อน้ำนมดิบเปิดเผยว่า หากเป็นช่วงหน้าฝนหรือฤดูมรสุมที่มีฝนตกลงมาเป็นจำนวนมาก น้ำในฟาร์มโคนมก็จะล้นลงไปในลำคลองสาธารณะ ทำให้ส่งกลิ่นเหม็น เนื่องจากบ่อพักมูลสัตว์ที่ตนเคยทำไว้ไม่สามารถเก็บน้ำได้ เนื่องจากมีขนาดไม่ใหญ่ ทำให้ต้องสูบออกไปทิ้งเดือนละหนึ่งครั้ง แต่ปัจจุบันรถสูบน้ำคันดังกล่าวเสียจึงไม่สามารถดำเนินการได้ ด้านนายเกียรติศักดิ์นุชนง นายกเทศมนตรีตำบลกม ห้า กล่าวว่า จากปัญหาดังกล่าวได้รับการร้องเรียนมาโดยตลอด ถึงปัญหาการปล่อยน้ำเสียลงลำคลองสาธารณะ ที่มีชาวบ้านในพื้นที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันตลอดทั้งลำคลอง ปัจจุบันพบว่าน้ำในลำคลองไม่สามารถนำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือภาคเกษตรกร เนื่องจากน้ำในลำคลองเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ไปตลอดทั้งลำคลองจากมูลสัตว์ที่โรงงานรับซื้อน้ำนมดิบปล่อยทิ้งลงมา ซึ่งเบื้องต้นขณะลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีการปล่อยน้ำเสียพร้อมมูลสัตว์ลงสู่ลำคลองสาธารณะตลอดเวลา จึงได้สั่งระงับการปล่อยน้ำเสียลงลำคลองสาธารณะก่อนทันที จากนั้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า พร้อมลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ให้ดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน หากพบการกระทำความผิดตามพรบสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อีกครั้ง ก็จะสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการต่อไป